ปรินเตอร์ Epson เครื่องนี้ แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือหมึกไม่ออกนะครับทั้งที่ใช้งานประจำนะลูกค้าเอายกไปให้ร้านนะครับเช็คให้นะร้านแถวบ้านนะครับช่างก็แจ้งมาก็คือหัวพิมพ์ตันแต่ล้างไม่หายนะอาการนี้นะครับผมมองว่าปั๊มเสียนะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนปั๊มให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับไปดูที่เปลี่ยนกันครับ เครื่องรุ่นใหม่มันจะมีอาการประจำรุ่นของเขานะครับก็คือปั๊มมันเสียปั๊มมันตกนะครับผมที่จริงมันซ่อมได้แต่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนของใหม่นะครับวิธีเปลี่ยนไม่ยากนะนะครับเครื่องนี้เนี่ยใช้งานไปนะครับออกพอใช้ไปสักพักไม่ออกนะครับล้างหัวพิมพ์ก็ถือว่าใช้งานได้แต่พอใช้ใช้ไปอีกสักพักหนึ่งก็ไม่ออกอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัว ปั๊มชุดปั๊มกันนะครับ ถอดน็อตออกสองตัวนะครับผม ค้ำสแกนเนอร์ขึ้นระวังนะครับสายแพรตรงนี้หลุดนะ จากนั้นเราแกะทางด้านข้างนะครับ แกะตรงนี้ออกนะฮะมันจะมีน็อตด้านหลังเราถอดน็อตออกก่อนนะครับ ฝาครอบตัว ผ้าซับหมึกนะมันจะมีน็อตด้านหลังหนึ่งตัวนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับทุกคนตัวปั๊มนะ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ ถอดกล่องผ้าซับหมึกออกด้วยนะครับ จะมีน็อตหนึ่งตัวอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออก ตัวที่เราจะเปลี่ยนคือปั๊มตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขยับตลับนะเราเลื่อนเดือยตรงนี้ครับเอ่อเฟืองตรงนี้นะ เดือยตรงปั๊มมันจะตีลงนะครับ แล้วก็ขยับตลับออกไปได้เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะตีลงจากนั้นเราจะถอดตัวนี้ออกนะครับปั๊มตัวนี้นะ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ในตัวนี้หนึ่งตัวนะสองตัวนะฮะ ปั๊มแนะนำเป็นปั๊มแท้นะถ้าปั๊มบางทีไม่ใช่ปั๊มแท้มันก็อาจจะทำให้ มันมีปัญหาได้นะครับเราก็ถอดสายตรงนี้ออกนะครับสายแท้งนะ แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ อันนี้คือปั๊มที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ปั๊มของเราจะเป็นปั๊มใหม่เบิกศูนย์เป็นปั๊มแท้นะครับผมนี่นะฮะเป็นปั๊มของแท้นะ ของเก่าเราก็จะคืนลูกค้าไปนะครับ นี่คือปั๊มใหม่นะครับเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้นะครับสอดเข้าไปในรูเหมือนเดิมนะ รูตรงนี้นะครับเนี่ยสอดจากด้านล่างนะครับ ตรงนี้เราก็ดันเข้าไปให้ตรงรูตรงนี้นะ ระวังสายแท้งตรงนี้นะครับเนี่ยสายหมึกนะตรงนี้มันจะทับนะ ถ้าเข้าล็อกพอดีนะครับมันจะวางพอดีนะรูน็อตมันจะตรงนะครับจากนั้นเราก็ยึดน็อตคืนนะฮะ ใส่ถูกมันจะเข้าล็อกพอดีนะ อันนี้คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัว หัวพิมพ์นะครับไม่ออกนะหมึกไม่ออกนะครับ สายตรงนี้ต้องระวังนะครับถ้ามันทับเดี๋ยวหมึกจะไม่ออกนะนี่เราก็จัดสายนะครับเอาสายเข้าปกตินะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะเปลี่ยนง่ายนะ ในกรณีที่เราใช้งานประจำโอกาสหัวตันมันยากนะถ้าเราใช้งานประจำนะนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือหมึกมันไม่ออกนะครับผมอันนี้ปั๊มเนี่ยเราก็จะคืนลูกค้าไปนะครับตัวที่เราเปลี่ยนออกนะ จากนั้นเราก็ประกอบคืนนะครับ ใส่กล่องผ้าหมึกเข้าไปครับแล้วก็ยึดน็อตคืนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องแล้วก็ล้างหัวพิมพ์เทสดูนะครับว่าหมึกมันจะออกหรือเปล่านะครับ บางคนถามแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าปั๊มที่เราเปลี่ยนไปมันจะใช้ได้นะครับผมก็จะมีวิธี test ให้ดูนะว่ามัน test ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องแล้วล้างหัวพิมพ์นะตัวนี้ผมจะถอดสายออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเราจะเช็คนะครับว่าปั๊มอ่ะมันใช้งานได้ไหมนะครับผมก็จะถอดตัวหมึกขึ้นออกมาก่อนแล้วก็จะต่อสายนะครับตรงนี้นะ และจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับมาดูว่าน้ำหมึกมันจะดูดออกได้หรือเปล่านะ ถ้าใส่ถูกนะครับเครื่องจะไม่ error นะฮะ ตอนนี้ตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะจากนั้นเราจะดูว่าปั๊มมันมันสามารถดูดน้ำหมึกมาได้หรือเปล่านะครับคือถ้าปั๊มปกติมันต้องดูดน้ำหมึกออกมาได้นะครับไม่งั้นถ้ามันดูดน้ำหมึกมาไม่ได้หัวพิมพ์ไม่ออกแน่นอนนะครับ ผมจะสั่ง cleaning ผ่านตัวเครื่องนะครับสังเกตตัวปั๊มนะ เห็นไหมครับ พอมันดูดน้ำหมึกออกมาทิ้งแบบนี้ได้นะครับแสดงว่าไอตัวปั๊มเนี่ยมันประกบหัวพิมพ์สนิทพอมันประกบหัวพิมพ์สนิทนะครับมันดูดน้ำหมึกนะครับน้ำหมึกก็จะโดนจ่ายจากแท้งนะฮะวิ่งมาตามสายลงที่ตลับนะตอนแรกที่หมึกมันไม่ออกเพราะว่าปั๊มนะครับมันไม่สนิทปั๊มมันมีปัญหาปั๊มมันตกนะครับอาการพวกนี้จะเป็นกับเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีปัญหาใช้ไประยะยาวนะครับเราอาจจะต้องได้เปลี่ยนปั๊มแทบทุกเครื่องนะครับอาการนี้ก็คือตัวปั๊มเสียนะซึ่งมันสามารถซ่อมได้นะแต่ตรงนี้ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ซ่อมนะครับเขาอยากให้เปลี่ยนใหม่นะอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับเราก็จะคืนลูกค้าไปด้วยนะนะครับลูกค้าจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนอะไรให้จริงๆนะครับ อันนี้คือชุดปั๊มที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะฮะ อะไรก็พยายามนะซื้อของแท้มาใช้งานนะครับถ้าเราใช้ ที่ตัวไม่ใช่ของแท้บางทีอาการไม่จบนะนะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูว่ามันจะออกหรือเปล่าและใช้งานได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมา test ดูหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเครื่องนี้เนี่ยลูกค้าแกะหัวพิมพ์ออกมาล้างเองด้วยนะครับมีโอกาสนะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะต้องระวังเวลาแกะนะอันนี้เราผมจะปริ้นเช็คดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะออกหรือเปล่านะครับมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะ ตัวนี้คือหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดปั๊มไปนะครับ จากที่สีดำมันใช้ไม่ได้เลยนะ ออกมาก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่นะ เนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่มันไม่ออกเลยนะเดี๋ยวมาลอง test ตัวหนังสือให้ดูนะครับอาการพวกนี้ส่วนมากปั๊มเสียนะครับบางทีเราอาจจะไปจับผิดอาการนะครับต้องมาถอดหัวพิมพ์ต้องมาแบบแกะหัวพิมพ์อาจจะทำให้เครื่องช็อตเสียหายได้นะครับ คือถ้าเครื่องปริ้นมันใช้งานประจำเนี่ยโอกาสนะครับที่หัวจะตันหรือเสียเนี่ยน้อยมากนะครับเบื้องต้นให้เราเช็คพวกปั๊มพวกนี้ดูนะ หลักๆก็จะเป็นอาการพวกนี้นะครับอาการประจำรุ่นของเขาคือปั๊มเสียนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจะประมาณนี้นะใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับส่วนปั๊มก็สามารถซื้อเปลี่ยนเองได้นะไม่ได้ยากนะถ้าอยากจะลองทำเองนะครับ อันนี้ก็จะประกอบเครื่องคืนเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็จะส่งคืนลูกค้านะครับแต่จริงปั๊มนะครับมันซ่อมได้เหมือนที่ผมเคยแจ้งไปนะแต่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนให้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สายหมึกทิ้งที่เราต่อออกมาข้างนอกแบบนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไม่ล้าง หัวพิมพ์นะครับหรือสั่งล้างหัวพิมพ์นะนะใส่เครื่องลูกค้านะไม่งั้นตัวกล่องซับหมึกลูกค้ามันจะล้นนะหมึกมันจะล้นนะครับเราก็เลยต้องต่อข้างนอกนะ นี่อันนี้ก็พร้อมส่งคืนลูกค้ายึดน็อตยึดอะไรคืนให้เรียบร้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะนะครับปีนี้เราก็อยากจะให้ครบนะครับหนึ่งแสน subscribe นะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าตอนนี้ก็ สี่หมื่น กว่า subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่คอยสนับสนุนนะครับคอย support เรามาโดยตลอดนะครับปีนี้ก็หวังว่าอยากจะได้ให้ถึงหนึ่งแสน subscribe นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ